มันรถจับมาได้มันเปิดได้เบอร์สามโอ้ยเบอร์สองมาสั่น ผมเห็นแล้วเอ้าก็เหลือแต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม กูต้องได้เบอร์หนึ่งมาสั่นนะ ไปเบิกตัวเอกวิสิตเปิดมา เบอร์สามโอ้ยอะไรเหรอวะสั่นมันวะ
ได้เบอร์หนึ่งดีใจเพราะบัดได้เป็นนายก
เอ้ย ถ้าหมูลำบากก็สั่น ลำบากก็เจ้าเนาะขนาดว่าท่านได้ว่านี่เด้ว่าแค่ว่า ฮักกันนะคือนี่นี่ กันร่วมหัวลงลงนี่ ไปแล้วบ่ได้แท้ๆวะ ไป
กลับไหมล่ะ
อ๋อเอาเลยจ้า
นี่ครับก็เป็นสะพานน้ำเด้อครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมา วันซืนโฮเซลก็มา ฟ้อนอยู่สะพานน้ำนี่ก็ได้ครับนี่โอ้เป็นสะพานน้ำพร้อม เป็นเทศสะพานน้ำไว้หลายจุดเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เล่นม่วนซื่นโฮเซลสงกรานต์อีสานบ้านเฮานำกันครับคลองสมบูรณ์พัฒนาข้างเขาวัดป่าบ้านทอนครับ นางล่ำก็มาแล้วครับมีแต่ผู้สวยๆนางล่ำครับ ตก ทั้งสงกรานต์พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ มืดฟ้ามัวดินเลย ว่าได ตกแห้งครับ อ่าที่โทษบ่ที่โทษตกแห้งครับ เต้นพังเลยบ่ โอ้ยน้องไปได้โตนให้น้องบาดนี้เนาะ กำลังเห็นสงกรานต์มวนๆฝนฝนตก เอา เทั้งตกเทั้งเปียกเทั้งเล่นเทั้งมวนนั่นละ ฝนตก ลมมา เต้นลงคลองเลยพี่น้องเอ้ย เทั้งฟืนเทั้งไฟ ลมลงคลองเลยครับ ลมพายุมา กำลังเล่นสงกรานต์ม่วนพี่น้อง
ลงลงลง
เต้น ลงคลองเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปิวลงคลอง เหลือแต่พระพุทธรูป
มารถรางไปด้วยกันนะคะพี่พี่
นั่งอยู่พุ่นครับ
เอาที่ฝั่ง ลงลงไปลงไป ลง เหตุการณ์เลยนะครับเหล็กฟาดหัวผมครับ
เตรียมงานมาสามปีพี่น้อง มือนี้มือเดียว พายุมาหอบ เต้นหอบยังลงน้ำเมิดพี่น้อง ว่าล่ะ เหลือแต่พระพุทธรูปตั้ง
ไปกับพี่ลงเลยปะ
กำลังซอยกัน เก็บ
ก็เป็นสายด่วนบ่กระทั่ง
เต้น
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบ สายด่วนนั่นบ่
เต้นตีลังกาลงคลอง ตั้งสิซอยกัน เก็บแล้วก็สิ ตั้งขึ้นไหมล่ะครับพี่น้อง ว่าล้มเลิกความตั้งใจดอก
รับไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมาล่มก็มาล่มใส่จังหวะใส่เวลารถเนาะ
โอ้เตรียมตั้งหลายมือแล้วพ่อเนาะ
โอ้ยเป็นปีเนาะ
อันเขาลากเต้นขึ้นมาทางนี้บ่จ้ะ มันจะได้ดึงซอยกันลากขึ้นลงมาในน้ำไหมจ้ะ ก็ไปถือหน้ามันจะบ่หนักบ่
เตรียมเป็นปีหาหน้าที่ปิวแวนพี่น้องเอ้ย ความตั้งใจ ฟ้าฝนมันก็เรื่องของธรรมชาตินะครับ เอา เอาซอยกันซอยกัน โอ้ ร่วมใจร่วมแรง ไปตนประท่าน ผู้ตั้งองค์ตั้งใจ อยากให้พี่ให้น้องได้ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้อง เตรียมงานมาเป็น ปี อีกบ่จักกี่นาทีก็สิเริ่มงานแล้ว พายุพัดมาเอาลงซะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาได้เฮ็ดจั่งใดประธานบัดนี้
เอาก็สิตั้งไม่แล้วค่ะ
ตั้งใหม
ตั้งไม่ตั้งไม่
่ ไม่เป็นไรมีเวลา
อันนั้น
ตั้ง
อยู่
มีเวลาอยู่ค่ะเหลือเหลือเวลาหลายอยู่อีกสองชั่วโมง
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
สองชั่วโมงประทานมาก
เฮา บ่ย่อท้อเนาะ ธรรมชาติสิมา
ไม่มันได้แล้ว
บ่ยอมแพ้
เออ
เอามากางอีกเต้นหนึ่ง
ธรรมชาติสิมาพังเฮาก็
เดี๋ยวรอหน่วยป้องกันมันมาก่อน
เม็ดอยู่ใส่นอนเม็ด
เฮาก็ คอยเอาขึ้นใหม่
เฮาซอยได้แต่เฮากลางบ่ได้
ซอยกัน
ไม่เรียงเรียงอันนี้ไปแล้วก็เสียบ
ร่วมใจร่วมแรงสามัคคีกันซะอย่าง
เฮาเคยกลาง
ต้องสำเร็จพี่น้อง
เจะเบามาอยู่ ให้นั่งล่ำล่ำนี่เลยบัดนี้
มานี่ก็ประกอบไม้แล้วครับพี่น้องกลางไม้ พายุมาหอบเอา หน้าที่เดียวปิวแว่นลงคลองเลยพี่น้องเอ้ยความตั้งใจมาเป็นปี แล้วตอนประธานพูด ความตั้งอกตั้งใจ อยากให้พี่ให้น้องได้ม่วนซื่นโฮแซว อ่ะประกอบไม้มาดิครับพี่น้อง ประกอบกันเอาขึ้นไม้หั่นละมันกลางไม้
โอเค
ลงได้ก็เอาขึ้นได้นะครับพี่น้อง แล้วก็มาประกอบใหม่ครับบัดนี้ เฮ็ดขึ้นใหม่ ความตั้งอกตั้งใจไว้ แต่ให้ล้มเลิกบ่เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง ความตั้งใจมาแล้ว ต้องซอยกัน ให้มันแล้วนะครับนะ กำลังทยอยมาครับพี่น้อง โอ้นางรำมีแต่ ผู้แต่งตัวสวยๆเลย
เอาไปเลยว่าประการเป็นไงครับผมเรียนเชิญเลยครับผมขอกันคือมาอะไรเลยเด้อไปน้องบอกเฮา
ผู้หลังนางรำไม่ได้ผู้งามๆ
สร้างตกมันแล้วสร้าง
ครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เริ่มมานั่งเป็นแถวแล้วครับพี่น้อง มาอยู่ในประลัมพิธี เพื่อให้ลูกให้หลาน ได้รดน้ำดำหัวขอพร เนื่องในวัน ประเพณีสงกรานต์อีสานบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง
ในลำดับนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
มาเต็มนะครับ
เมื่อพี่น้องชุมชนต่างๆเดินทางมาพร้อมเพรียงแล้วนะครับ ก็จะได้ได้เข้าสู่พิธีการนะครับ ซึ่ง
ครับขอบคุณท่านวิชัยมีความสุขงดงามยิ่งนักนะครับด้วยนางรำที่สวยสดงดงามครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับด้วยสีหน้าอันเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส รอสักครู่หนึ่งนะครับ คณะนางรำพิเศษ คณะคุณแม่ดอกไม้บานครับคณะพิเศษ ให้เป็นพิธีกร จากนี้ไปได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ครับ ครับผมครับขอบคุณ
เพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์และส่งเสริมให้เล่นน้ำอย่างปลอดภัย ในการทำความสะอาดคลองส่งน้ำการจัดพิธีรด
ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่า เป็นสุดยอดนะครับแห่งชุมชนในเขตสามของเรานี้ได้เวลาแล้วนะครับกับผมขอเปิดนะครับกิจกรรมรดน้ำขอพรความสวยน้ำใสใส่ใจผู้สูงอายุณบัดนี้ขอบคุณครับ ไอ ไดโย
ก็บันทึกภาพด้วยกันนะครับ
นางรำกำลังสิ มาบันทึกภาพไว้
ปะโถ
เป็น
ชุดสีม่วงทั้งหลายคุ้มหันษานะครับหันษาสีม่วง
อนุสรณ์ครับ
งดงามมากยิ่งนักสีเขียวนางอินดีท่านวิเชียร ไตโย ไตโย ไตโย
สวัสดีค่ะ ก็สนุกอยู่ประสบความสำเร็จอยู่นะ
ค่ะ ปีหน้าเอาใหม่นะคะ ปีนี้แบบเราเริ่มแรกนะ
เอ้า คนก็มาเยอะอยู่นะ
จ้ะไม่เริ่มแรกได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วปีหน้าเขาจะได้รู้ว่า ตรงนี้เป็น
เรามีใช่ไหม
เราไม่ต้องเดินทางเสียน้ำมันรถเสียเสี่ยงอันตราย